ครับสวัสดีครับ อ่าพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับมาพบกันคือเก่า นะครับเมื่อนี้อยู่ที่ปางกูครับพี่น้องครับ นะมาดูบรรยากาศตอนทั้งแรกนะครับเนาะตอนนี้เวทีก็เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับก็ตามมาเบิ่งในกันครับพี่น้องนะบรรยากาศ นะครับบรรยากาศภายใน นะครับ ตอนหัวค่ำครับพี่น้อง ครับมีศาสตร์มาจ้องเต็มเลย นะครับ มีศาสตร์มาแล้วนะครับ นี่คือบรรยากาศมื้อนี้มีไลฟ์สดนะครับเนาะ อ่า สามร้อยหกสิบบาท นะครับ มีแอมชนทิชามื้อนี้นะครับเพิ่นเขามาศรีสะเกษมื้อแรก นะที่อำเภอปางกูนะครับพี่น้องเนาะ บรรยากาศภายในก็แบบนี้ครับ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วเวทีนะครับแล้วติดตั้งไฟ บรรยากาศภายใน นะครับพี่น้องเพิ่นก็มา อ่ามานั่งแล้วนะครับเนาะ มานั่งถาแล้ว อืม อ่า นี่ครับพี่น้องบรรยากาศภายในนะครับเมื่อนี้เนาะ ติดถนนใหญ่เลยนะครับ ติดปั๊มปตท อืม ครับนะครับ โอ้ยเพิ่นมานั่งกินข้าว <laughs> อืมครับ
มาจากบ้านกับย่ามันมืด
นี่แหละครับเพิ่นกำลังเตรียมโต๊ะนะครับเนาะศาสตร์ก็มี เว้ยเบิ่ง <laughs> จ้องของไปหมองมันเลยตัวนี้
ก็ต้องจองจังซั่นละเนาะ
บ่ต้องจ้องบ่มีหม่องนั่งได้นี่ ตอนนี้อ่านิ่งนะครับ อือหือ นะครับจองแล้ว
จองเลยค่ะ
จองแล้ว
ลงข้าวนี่เขาก็จองแล้ว
อืมเกิบนี่ก็แม่นบ่ครับ โอ้ย <laughs> ปกติเขาเจ้าศาสตร์จ้องเนาะ
มันสาดมาบ่ทัน
อืมศาสตร์มาบ่ทันเอาเกิบ
มาบ่ทันเอานี่ก็
เออเอาเกิบไปก่อน จองแล้วจองแล้วป๊าดนะครับ บ้านทางโค้ง แจ้งความแล้วฮะ โอ้บรรยากาศนะครับคักอีหลีครับมื้อนี้พี่น้อง นะ นี่เห็นบ่พี่น้องนี่เพิ่นจ้องได้ครับเกิบคู่หนึงจอดอยู่นี่ จองแล้วนี่บ่แม่นเพิ่นมาถอดไว้ได้ครับเพิ่นจ้องได้นี่ ต้องเข้าใจนะครับนี่ <laughs> เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับเอา <laughs> ครับอยู่ อยู่ใกล้อยู่บ่แม่
นี่บ้านโคบ้านกูนี่
โอ้
สิบกิโล
ตัวออกไปทางนี้แม่นวะ เลี้ยวเลี้ยวซ้าย
เป็นสำรองคาบ
เออสันสลงถาบ
เดี๋ยวบุญเดินสามตัวนั้นน่ะของย่ามา
เนาะ อืมนี่ครับบรรยากาศครับพี่น้องครับ นะ โอ้ไอโบสวัสดีครับครับนี่คือไอโบนะครับเนาะโบวัชระนะพี่น้องครับ ครับ อืมโอ้เมื่อกี้เขาหน้าหาเลยตอนนี้
มาเด้อกินข้าว
ครับอยู่ใกล้ไปไหนหรอครับแม่ป้า
อยู่บ้านสนาย
มาสนายอยู่บ่งไหนเนาะบัดนี้
โอ้ทางหัวนอนอำเภอบ่ไกลดอกสองกิโล
โอ้บ่ไกลนี่
สองกิโล
อืมออกไปทางบ้านกูนี่บ่ออกไปทางนี้บ่
จ้าแต่ว่าเลี้ยวก่อนจะฮอดบ้านกู
อ๋อ อ๋อเลี้ยวก่อน ครับ มาแต่เว้นนี่มากับหลานหรือลูก
เออหลาน
เรามากับหลานหน่อย ครับครับ
อันเขาพ่อเขาเป็นอปพรเพิ่นเขาไปอยู่ข้างนอก
อ๋อ อ๋ออยู่ข้างนอกนี้
จ้า
อ๋อครับครับครับ นะครับนี่คือบรรยากาศภายในครับพี่น้อง นะ นี่บรรยากาศภายใน มื้อนี้ครับ เป็น อ่ามื้อแรกนะครับที่เพิ่นเข้ามาศรีเกษ ซึ่ง อ่าแถวปางกูนี่ยังบ่มีมานะครับเนาะก็มีเทื่อแรกนี่แหละก็คาดว่าคือสิอาญะคือเก่า นะครับปางกู นี่ ครับพี่น้อง นะ อ่าเวทีนะครับตอนนี้เมื่อเพิ่นกำลังติดตั้งไฟอยู่ข้างบน นะครับกำลังติดตั้งไฟอยู่ นะครับ อืม แม่ป้าเราก็มานั่งท่าแล้วนี่ ครับ
นี่ มันจ้องระบบมองนี้
อืม อุ้ย
มามามา
เกือบบ่แม่นเกือบซื่อๆได้เกือบจ้องก็มีได้เลยครับ
นี่นี่นี่เอาไว้นี้บ่ทันมีค่ะ
เขาคงสิบ่มีละมั้งครับ
เออ
ครับ
ว่างว่าง
เออว่างอยู่แล้ววะเอาโลดครับ อืม
ไก่ได้มา เออหนึ่งเขามาแต่ไก่นำ
<laughs> มาแต่ไสล่ะครับ
พูดมาแต่บ้าน
มาแต่ก่อนหมู่ยังวะ
บ้านลูกโคงโคโพนพุ่น
มาแต่อยู่บ้านไหนเรา
กันทล่มกันทล่มบ้าน
กัน จ้า
ก็
กันท
ปาด
เดี๋ยวเจ้าบ่ต้องปาดแล้วเด้อคนรถหมอลำอยู่
ว่าต้องปาดอก
แค่ปากแค่ปากอยากอาย
<laughs>
เนี่ยเนี่ยเอามาต่อ
เพิ่น
เอ้า
กัน
บ่เป็นหยัง
แฟนคลับแฟนคลับ
แฟนคลับแม่นบ่
จ้
จ้า
อืมครับครับ
า
ผมก็มาใกล้คือกัน
มาแต่ไส
พู้นรัตนะพู้น
มานำหมอลำบ่
ครับผมก็มา
นี่เด้
จะเป็น
จั่งซี้แหละ
เรามีเป็นอัน
หมอลำ
บ่บ่บ่แม่น ครับ
มีสาเตียบ
อืมผมมาเฮ็ดคลิป เฮ็ด YouTube
โอ้พอห้าได้ลงแล้วเด้อ
ครับ อ่าได้ลงแล้วครับเบิ่งตามเบิ่งเด้อช่องบ่าว บ่าวธนพลคนสุรินทร์ครับ
โอ้บ้าธนพลเออ
เออบ่าวธนพลคนสุรินทร์
ผู้ใดเบิ่งก็สิเห็นแหล้วเนาะ
เห็นครับ อืมนี่แหละครับแม่ป้าเพิ่นมาแต่ไกลเลยครับ
จ้า
นะครับพี่น้องครับ ว้าตัวนี้เพิ่นเขียนชื่อไว้บักใหญ่เลยนี่ครับ เอฟ ซี ปางกู เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง เบิ่งที่เราพี่น้อง อ่าคุณปารีสคุณนายห้ามย้ายทุกกรณี <laughs> ยกเว้นยกเว้นฝนตกพุ่นล่ะครับ อืม นี่แหละครับพี่น้องกำลังเตรียมตัวกันอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้มีไลฟ์สดเนาะครับเนาะมื้อแรก นะมื้อนี้ก็สิมีอ่าพ่อไก่แล้วก็ครูตั้มนครินทร์นะครับมา ครับพี่น้องมื้อนี้อ่ามาให้กำลังใจกันครับพี่น้องครับมื้อนี้ นะครับ มื้ออื่นอยู่บ้านผือ โพศรีสุวรรณพี่น้อง ศรีเกษคือกันครับ อำเภอโพศรีสุวรรณ นะครับ นี่แหละคือบรรยากาศภายในครับ อืมนะครับเพิ่นกำลังดึงสายอยู่ ดูไปด้วยกัน มิติใหม่นะครับเอาเกิบจ้อง มาเบิ่งบรรยากาศภายในนำกันครับพี่น้องตอนทั้งแรกเนาะ อืม
เบิ่งเขาคือจะมีใบขาวๆ
จองแล้วจองแล้ว
เขาก็มีใบขาวๆ
<laughs> ตีตีเต็มเลยมีซื้อ เออต้องเขียนซื้อไว้ อืม นี่ครับ นี่แหละครับพี่น้องเพิ่นก็พากันมานะครับมันมาแต่ไกลนะครับเพิ่นมาฮอดเร็วเพิ่นก็มามานั่งท่า นะครับส่วนใหญ่ๆคนไกลๆก็ยังบ่ทันมาครับ นี่มาทุกสารทิศนะครับเพราะว่าในเขต อ่าอำเภอปางกูเฮานี่นะครับเป็นเทื่อแรกนะครับเนาะในปีนี้ นะครับที่มานะ ส่วนใหญ่เพิ่นก็มาใกล้ๆนะครับมาแถวอำเภอห้วยทับทันจังซี่นะครับ มาแถวห้วยทับทัน อืม นี่แหละครับพี่น้อง มื้ออื่นอยู่โพศรีสุวรรณเนาะครับพี่น้องเด้อติดตามกันไป นะครับโพศรีสุวรรณเสร็จจะมา วันที่สิบนะครับวันที่สิบก็อยู่ที่เทศบาลโคกจานนะครับ เทศบาลโคกจานอำเภออุทุมพรครับพี่น้อง นะ คืออยู่ศรีสะเกษครับนะ มื้อนี้มีไลฟ์สดด้วยครับเด้อบัตรสามร้อยเท่าไหร่น่าจะสามร้อยหกสิบนะถ้าบ่ผิดจำบ่ผิดเนาะครับพี่น้องเนาะ อ่ามื้อนี้ก็สิมีอ่าพ่อไก่เพิ่นที่อุ้งอิงไปร้องเพลงนำเนาะครับเนาะ อ่าแล้วก็ อาจจะมีครูตั้มนครินทร์ครูฝึกร้องฝึกลำ ของน้องอุ้งอิงนะครับที่จะมา อ่า ขึ้นเวทีในมื้อนี้นะครับเพราะฉะนั้นมาให้กำลังใจกันเด้อครับพี่น้องอ่ากินข้าวแล้วก็รีบมากัน นะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ แล้วตอนนี้เพิ่นก็มีกำลังเข้ามา หลั่งไหลเข้ามานะครับพี่น้อง เนาะ ทีมงานไลฟ์สดนะครับ น่าจะเป็นบ่าวภูไทยหรือจังไดนี่แหละครับพี่น้อง อืม เฮาเบิ่งไปในกัน ครับพี่น้อง อืม พื้นที่ก็กว้างขวางครับบรรจุได้หลายพันคนอยู่ครับมื้อนี้ อ่า เล่นติด ติดเมืองเลยเนาะติดตลาดเลยเนาะครับนะ ติดกับอ่ายันมา เอ่อ แล้วก็ปั๊มปออตอทอนะครับเนาะ อืม ถือว่าอยู่ในโต้อำเภอเลยเนาะครับมื้อนี้ สันพี่น้องได้ที่มาก็รีบมานะครับ นะมาให้กำลังใจ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปในกันครับพี่น้อง นะอยู่ศรีสะเกษหลายมืออยู่ครับ นะ อืม นี่คือบรรยากาศพาพี่พาน้องนะครับ มาเบิ่งบรรยากาศ นะ ใน วันนี้ที่ปรางค์กู่ อืม แม่ค้าแม่ขายนะครับ ก็มาด้านในก็หลายครับพี่น้อง อ่า ตอนนี้ก็คือทีมงานไลฟ์สดนะครับกำลังเตรียมเครื่องมืออุปกรณ์ อยู่ ไลฟ์สดเป็นมือแรกนะครับฮอดวันที่สิบสองนะครับ บัตรราคาสามร้อยหกสิบบาทนะครับพี่น้อง มีแอมนะครับ แอมชนทิชา อืม อืม อ่าตีโทษครับพี่น้อง มื้อนี้อากาศบ่ร้อนครับ มันครึ้มมืดมื้อครับพี่น้อง นะ คงสิบ่ตกครับท้องฟ้าแจ่มใส บ่ตกครับแต่บรรยากาศเมื่อเช้านี้มันก็ทำท่าอยู่ อืมอากาศหนาวเย็นครับมื้อนี้อากาศพอดีเลย เมื่อวานนี้แดดโอ้ยพี่น้องเอ้ยแดดคักแดดแน่เมื่อวานนี้ อ่า แต่ผัดมามื้อนี้ผัดหนาวครับ อืม เพราะคนจัดกันได้สิใจบ่ดีปานใดนะครับเมื่อเช้านี้บรรยากาศมันมืดครึ้ม นะ เพราะฉะนั้นก็เมื่อฮอดตอนเย็นก็ท้องฟ้าเปิดแล้วครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับมาติดตามบรรยากาศสดๆไปด้วยกัน อ๋อนี่แหละพาพี่น้องพาน้องมาเบิ่งครับ อืม อืม นี่เพิ่นรอกำลังเข้าครับผมก็สิไปซื้อตั๋วกันแหละครับ นะ เพราะว่ามันถ้า ถ้ามันช้าซื้อช้านะครับมันก็ได้เข้าแถว นะครับได้เข้าแถว นะครับตอนนี้เพิ่นก็ทำการเปิด กำลัง รอจำหน่ายตั๋วอยู่ครับนะ รอจำหน่ายตั๋วอยู่ครับเพิ่นถึงมีพี่น้องมาอยู่ด้านหน้าแล้วนะครับเนาะ อืม อืม นะครับพี่น้องเพิ่นเพิ่นเริ่มเปิดเปิดขายแล้วครับ อ่ามีเจ้าหน้าที่เพิ่นอ่ามายื่นแล้วครับ อืม เบิ่งไปด้วยกันนะครับพี่น้องเนาะอ่าบรรยากาศภายในเบิ่งแล้วนะครับพี่น้องไปไปเบิ่งบรรยากาศภายนอก นะ นะครับ โอ้พี่น้องมายืนท่านะครับพี่น้อง นะพี่น้องมายืนรอแล้ว ถึงเวลาแล้ว นะ นี่ครับพี่น้องอืม พี่น้องมาซื้อบัตรตะเวนครับ นะเพิ่งทุ่มนะครับ ก็ต้องรีบซื้อนะครับเพราะว่าถ้าบ่ซื้อก็จะได้ อ่าเขาคิดเขาแถวยาวนะครับ เดี๋ยวเข้าแถวยาว คือแม่ค้าแม่ขายเพิ่นก็อยู่ด้านนอกนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็หลายครับพี่น้อง พยากรีบมาเด้อครับเด้อมาให้กำลังใจกัน นะครับ เอาคลิปนี้ซ้ำนี้ก่อนเนาะครับพี่น้องเนาะจะคอยเบิ่งกันใหม่ สักครู่นะครับ อ่าบ่าวธนพล คนสุรินทร์นะครับกาสิภาพพี่พี่น้องไปเบิ่งคลิปนี้นะครับขอฝาก พี่น้องที่เขามาติดตามมาชมขอให้มีความสุขความหลำความรวยอย่าเจ็บอย่าไข้ นะครับ ฝากช่อง บ่าวธนพลคนสุรินทร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ คลิปนี้ซ้ำนี้ครับ สวัสดีครับ
ระหว่างคอยเราคุยกันไปเมามอย